สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเดรสยีนผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา
ค่ะ ใช่แล้ว
หกพัน บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ ห้าสิบสี่ บาทค่ะลูกค้าจ๋า
ห้าสิบสี่บาทเท่านั้น
ห้าสิบสี่ บาทยิ่งเก่ายิ่งดัง
ยัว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 
ใส่ตัวเดียวจบค่ะ
จบเลย
บอกได้เลยยิ่งเก่ายิ่งเก่า
อ่า ใส่ข้างในอะไรไหมคะพี่เอา
ตัวแรกไม่ต้องใส่อะไรใดๆทั้งสิ้น เวลาเราเดินไปมันจะเย็นสบาย
พอจะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่เกี่ยวไม่ใช่ละ
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะ เอา เอาบัดนี้เอาอ่ะเอิร์ธ
ลูกค้าจ๋า
เอิร์ธหนูเจอเอิร์ธไป
มีมาทั้งสีเข้ม
ค่ะ
สียีนฟอกราคา
ค่ะ
หกพัน บาท มีแค่กระสอบนี้
กระสอบเดีย
กระสอบเดีย ว
วนะคะ ใครเร็วใครได้เลย
อ่ะ หกพัน
ใครเร็วใครได้
หกพัน อ่ะเดี๋ยวแก้อ่ะราคาหกพัน
เท่าไหร่คะ
บาทนะลูกค้าจ๋า ราคา หกพัน บาทนะลูกค้าจ๋า ราคา หกพัน บาทเท่านั้น มีแค่กระสอบนี้
กระสอบเดีย
กระสอบเดี ยว หมดแล้ว
วนะคะ
หมดเลย ลูกค้าจ๋า
ใครเร็วใครได้เลย
เน้นย้ำค่ะกล้วยเป็นเรนิมบาง
ใช่แล้ว
กล้วยแจ้งโปรโมชั่นนะอะไรนะ แจก แจก แจกค่ะ
อ่านะคะ แฟนตัวยงของเรานะคะ แฟนตัวยง แฟนตัวยงของเรานะคะ ห้ามพลาดเลย ลูกค้าห้ามเสียสิทธิ์เลยทำยังไงจะได้เป็นแฟนตัวยงลูกค้าคะกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์บ่อยๆเลยนะคะ มีส่วนร่วมกับเพจเราบ่อยๆนะคะ ลูกค้าค่ะเข้ามาดูบ่อยๆนะคะ จะขึ้นแฟนตัวยงให้เลยนะคะ
ใช่
ลูกค้าค่ะ
ค่ะกติกาง่ายนิดเดียวค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ ฟรีด้วย
หนึ่งบาทไม่ต้องสองบาทไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องค่ะ
สามบาทไม่ต้องนะลูกค้าจ๋าอ่า
ไม่ต้องเลยนะคะเราให้ฟรีๆให้ฟรีๆแจกฟรีๆสำหรับแฟนตัวยงนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กติกาง่ายนิดเดียวค่ะกล้วยจ๋ากดไลค์กดแชร์เข้ามารัวๆค่ะลูกค้าจ๋ามีเพื่อนบอกเพื่อน
ยังไงคะ ใช่แล้ว
มีญาติบอกญาติ
ค่ะ
ลูกอยู่ในท้องบอกลูกอยู่ในท้องได้ กดไลค์กดแชร์
อ่ะ
เอฟเฟกต์เกินไปปะ
อ่ะ เกินไปจริงๆ
เกินไปลูกค้าจ๋า
เกินเกินเบอร์มากนะคะ
ราคาหกพัน บาท ต้นทุนต่อชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า ห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบบาทยัว
ห้าสิบบาทค่ะคุณภาพค่ะกล้วยค่ะ
ยัวยัวๆเลยนะคะ เกรดเอเลย เกรดเอเลยนะคะ
โอ้ยจะเป็นบอกเป็นตายาน
ลูกค้าค่ะ เกรดเอนะคะแต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ค่ะ มีบ้างนะลูกค้าจ๋ากล้วยได้แล้วค่ะ
ค่ะ ยังไงคะ
ต้นทุน ห้าสิบบาทค่ะขายร้อยห้าสิบค่ะ
อุ้ยทำไมเหมาะกับพี่เอ๋วจังเลย ได้ค่ะ
ขายร้อยเก้าเก้าค่ะ
ได้อีกค่ะ
อย่ารอช้า
อ่า
อย่ารอสายอย่ารอสายอย่ารอสายลูกค้าจ๋า
รีบๆเลยนะคะ
ป๊า
รีบๆเลยหันริ้นทำไมก่อน
ด ได้หมดค่ะกล้วย
ค่ะ
มีแค่ลูกนี้ลูกเดียว
กระสอบนี้กระสอบเดียว
อย่ารอช้าเอฟก่อนได้ก่อนค่ะ ลูกค้าจ๋าขายก่อนได้เปรียบราคา
ค่ะ
หกพัน บาทเท่านั้นสำหรับกระสอบนี้
หกพันเองอ่ะ
สั้นมีมา
ลูกค้าค่ะ
สั้นมีมา ยาวมีมานะลูกค้าจ๋าสั้นมีมายาวมีมาค่ะกล้วยค่ะเข้ารูปเข้าทรงมีมาไซส์ดงไซส์เดียวมีมาแขนยาวมีมาแขนกุดมีมาไซส์เดียวมีมา
อ่า อุ๊ยสวย อุ๊ยพี่แอว
อุ้ยน่ารักมันเหมาะกับพี่มาก
ใช่ ตัวนี้ต้องเหมาะกับพี่แอวมากเลย
ใช่ค่ะ
น่ารักมากน่ารักมาก
คือมันไม่ยาวมากนะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วนะคะ ตัวสั้นๆเฮี้ยนๆนะคะเอาไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวลูกค้าฟังไม่รู้เรื่องอะไรคือสั้นๆเฮียนๆอ่ะ
สาวตัวเล็ก เหมาะกับสาวตัวเล็กสาวตัวเล็กน่ารักน่ารักนะคะ
น้ำค่ะพี่เจอแล้วไซส์น้ำยังมา
อ่านะคะ
ไซส์น้ำยังมา
น้ำมาถึง
X ค่ะ
ค่ะ เอ็กซ์ แอล
X
เอ็กซ์ แอล นะคะลูกค้าค่ะ
L ค่ะลูกค้าจ๋า X ค่ะ
บูลลี่แล้วหนึ่งอ่ะพี่เอ๋
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษ
พี่เอ๋บูลลี่อ่ะ
ปิดปิดกล้องเลยนะคะ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอลค่ะอ๋อไซส์น้ำยังมาในหนึ่งกระสอบนี้ค่ะไซส์ค่ะกล้วยค่ะเริ่มตั้งแต่สตาร์ทตั้งแต่ไซส์ค่ะ
ค่ะ S M
ค่ะ
L X L นะคะลูกค้าค่ะเต็มแมสหมดแล้วตอนนี้
อ่าค่ะค่ะ ค่ะค่ะมานะลูกค้าจ๋าแต่ว่าคุณภาพเกรดเอนะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าเน้นย้ำบ่อยมากมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
ค่ะ เท่านั้นเท่านั้น
หมดแล้วหมดแล้วก็ได้แท้
อ่าอุ้ยสวยสวยทุกตัวลูกค้าค่ะ
ป้า ลูกค้าจ๋าก่อนนะซักแล้วก็รีด
อ่าใช่แล้ว
ก่อนซักหลังซักเนี่ยถ้าเป็นเนื้อยีนค่ะกล้วยค่ะผ้าจะเงาจะมันค่ะลูกค้าจ๋าผ้าจะใหม่มากยิ่งต้นทุนของเขาขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าห้าสิบบาทเน้นย้ำบ่อยมากอาจจะมีเป็นคล้ายๆกับสีเข้มสียีนฟอกขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ละท่านชอบนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
กล้วยขาเข้มพี่ก็ไปเยอะนะพี่ขอยีนฟอกบ้างป๊า
ยังไงพี่เอ๋ ไปเยอะไปเยอะ อุ๊ยสวยยีนฟอกก็สวยพี่เอ๋ค่ะ
ด ดูค่ะใส่แล้วไม่มีวันตกเทรนใส่แล้วไม่เบื่อคือยีนฟอกสไตล์แบบนี้
ใช่แล้ว อ่านะคะ
อุ้ยสวยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเดนิมบาง
สวยเลย
ใส่ง่ายใส่สบายเหมาะกับบ้านเราตัวเดียวจบข้างในไม่ต้องใส่อะไรลมเย็นสบายค่ะลูกค้าจ๋าลมเย็นสบาย
เนอะ อ่า
ไป
ลมเย็นสบายอีกแล้วนะคะ
ลมเย็นสบายตากล้องค่ะ
เพิ่งจะเห็นภาพเลยนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะ
อ่ะลื้อๆให้
แพ็กยีนสี่สิบห้ากิโลหยิบไปหนึ่งตัวสองตัวไม่มีแน่นอนได้ตามรีวิวทุกตัวค่ะอุ้ยน่ารักแท้
ค่ะ อุ้ย เหมาะกับพี่เอ๋วจังเลยอ่ะ
อ่ะเหมาะกับพี่ทุกตัว
เหมาะกับพี่เอ๋วอีกแล้วนะคะ
อ่ะชอบใหญ่ๆสไตล์ไซส์ L แบบนี้ก็มา
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะ
อ่า สี่สิบห้ากิโลราคา หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่
ลูกค้าค่ะ
ค่ะ ยัวมากค่ะบอกได้คำเดียว
ยั่วๆเลยนะคะ
ยัวมากมีแบบเป็นสีคล้ายๆกับสีดำนะลูกค้าจ๋าสไตล์แบบนี้ก็มีมาแต่ยังคงเป็นเนื้อยีน
อุ๊ยใช่แล้วน่ารักมากเลยอ่ะลูกค้าค่ะ
อุ้ยได้ค่ะได้อีกแล้วค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ
ให้เร็วให้ไวเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นนะคะ
กล้วยค่ะได้อีกแล้วค่ะ
อุ้ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เนื้อคู่พี่ทั้งนั้นเลย
เยอะแยะมากพี่เอ๋อ่ะ
ไซส์ L จะเยอะๆนะลูกค้าจากกระสอบนี้นะไซส์
ค่ะ
M ไซส์ L นะคะลูกค้าจ๋าจะเยอะๆนิดนึงกล้วยขาไม่ชอบมีแขนได้ไหม
อ่ะ ส่วนใหญ่ อุ้ยได
ได้เลยส้ไตล์แบบนี้ก็ได้อะอย่ารอช้าขายกางเกงยีนค่ะขายเสื้อยีนค่ะขายกระโปรงยีนค่ะเอาหมวดนี้ไปคะไปแจมค่ะลูกค้าจ๋าบอกได้เลยถ้าเดินเข้าไปในร้านค่ะกล้วย
ค่ะ ค่ะ อ่านะคะ ก็คือสวยเลยอะละลานตา
ก็คือได้เลยนะ
ละลานตามาก
คือได้เลยนะอาจเป็นเดนิมบางสไตล์แขนยาวแบบนี้ก็ได้
ค่ะ มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะค่าแขนเนาะค่าแขนนะเราค่ะค่ะค่าแขน
ค่ะค่ะอุ๊ย พี่แอลตัวยาว
อุ้ยได้เลย
ตัวยาวก็สวยวินเทจวินเทจดีนะคะ
เออวินเทจมาเลยค่ะ
สวยเลยนะคะ แอบไปส่องลูกค้ามา
ยังไง
แบบนี้ขายอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบ นะคะที่มีลูกค้าขายต้นทุน
แต่อยู่ในนี้ค่ะ
ห้าสิบ บาท ห้า
ราคาค่ะ
หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ
หกพันบาท แต่ว่าเรื่องจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณกันนะลูกค้าจ้าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ชิ้น อาจจะได้เยอะกว่านั้นก็ได้ค่ะกล้วย
ค่ะ ใช่แล้วอุ๊ย
ถ้าไซส์ไม่ใหญ่เยอะ
ค่ะ
อาจจะต้นทุนลดลูกค้าจ๋าแต่ถ้าไซส์ใหญ่ๆเยอะๆต้นทุนอาจจะเพิ่มทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่จำนวนชิ้นด้านในด้วย
ค่ะ
ขออนุญาตประมาณการนะลูกค้าจ๋าได้น้ำหนักเท่ากันแน่นอน
ใช่แล้ว อ่า
สี่สิบห้ากิโลนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อุ๊ย สวยๆ ทั้งนั้นเลยอ่ะ ลูกค้าค่ะ
ได้หมดเลยค่ะ อุ้ยซาร่าอีกแล้ว
เนาะ ซาร่าเหรอคะพี่เอ๋
ใช่ค่ะพี่เจอซาร่าหลายตัว
อ่า หนูก็ไม่มีสิทธิ์พูดเลยพี่เอ๋ยังพูดหมดหนูยืนให้ดูอยู่ยูนิโคอ่ะ
ซาร่า <laughs> ซาร่าอีกแล้วกล้วยขาเหมือนจะเป็นเสื้อขาดแต่ไม่ใช่
ยูนิโค อ่า เป็นสไต
เขาเป็นสไต
ล์นะคะ
ล์เขาเป็นดีไซน์เขาเป็นแฟชั่นกันลูกค่ะอุ้ยได้พอดีอีกแล้วค่ะกล้วย
ค่ะ อ่ะ อุ้ยพี่เอ๋ว
สวยเลยได้แล้วเหรอคะ
สวยมาก
ถ้าไซส์กล้วยมีลูกค้าจ๋าดีใจเลยค่ะกระสอบนี้มีไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะมี เอ็กซ์ แอลแน่นอน
มีเอ็กซ์ แอล แน่นอน
มี เอ็กซ์ แอล แน่นอนนะคะ ลูกค้าค่ะ บอกเลยคุ้มมากและมีกระสอบนี้กระสอบเดียวด้วย
กล้วยค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ
อุ้ยเหมาะกับพี่แอลอ่า
พี่ว่าพี่ซื้อไปใส่เองดีกว่า
อ่ะถ้าพี่แอลได้ก็คือคนตัวเล็กก็คือใส่ได้นะคะ
โอ้
คนตัวเล็กใส่อ่ะใช่ค่ะพี่แอล
อันเดียวกันเนาะ ไซส์เดียวลูกค้าจ๋าน่ารักน่ารักสไตล์แบบนี้อุ้ยสวยแห้งตัวนี้
อ่ะ น่าร
อุ้ยน่ารักัมากไซส์เดียวค่ะลูกค้าจ๋าไซส์เดียวต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการห้าสิบบาทป๊าด้
ก ใช่แล วโอ้สวยมากได้เลยได้เลย
ตัวนี้ร้อยเก้าเก้าได้เลย หรือว่าลูกค้าจะเอาเร็วๆก็ได้แปดสิบบาทก็ได้แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดนะ
โอ้ โอ้
แปดสิบได้ร้อยยี่ได้แล้วแต่ว่าเนื้อยีนเขาจะได้ราคานิดนึงส่วน
ขอขอร้อยห้าซะลูกค้าค่ะ
ขอร้อยเก้าเก้าอ่ะ
ขอร้อยห้าขึ้นได้ไหมอ่ะ
ขอสตาร์ทตั้งแต่ร้อยเก้าเก้าค่ะกล้วย
อ่า นะคะ ลูกค้าค่ะสวยเลยอ่ะ
ใช่ค่ะสีได้สไตล์ดี
ใช่แล้ว
ไซส์ได้เน้นย้ำมีแค่กระสอบนี้
กระสอบเดียวนะคะลูกค้า
กระสอบเดีย วนะลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยสำหรับมวลนี้รออีกทีก็อันตรายเดือนนิดหนึ่งนะค้ะ
ใช่แล ว อุ้ยอันไหนข้างหน้าไหนข้างหลัง
ไปอีกแล้วค่ะกล้วย
ยังไงคะ
มึงนะคะ
อุ้ยได้พี่เอ๋ได้เลยได้เลย
มึงนะคะ ได้เลยจะหยิบตัวไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
สไตล์แบบไหนก็ได้
ได้เลย
ได้ทั้งสั้นและยาวแล้วแต่อารมณ์ค่ะลูกค้าจ๋าบางอารมณ์ก็อยากใส่ยาวเนาะ
เนาะ สวยทุกตัวเลย ใช่แล้วแล้วแต่แล้วแต่
อ่าบางอารมณ์ก็อยากใส่แขนยาวบางอารมณ์ก็อยากใส่เป็นไซส์เดียวก็ได้
อ่า
เรื่องแบรนด์ก็ค้ามานะคะ
นะคะ เนาะสวยๆลดๆทั้งนั้นเลยต้นทุน ห้าสิบ บาทเท่านั้น เน้นย้ำที่ต้นทุนลูกค้าขาห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ
จ้าค่ะคุ้มคุมเยอะๆกล้วยค่ะได้อีกแล้วอุ้ยอันนี้ก็ซาร่าป๊า
ค่ะยังไง อีกแล้วเหรอคะพี่แอ๋วคะ
ด มันเหมาะกับคนสูงๆแบบพี่มาก
โอ้โห เอาตรงไหนมาสูงก่อน
นี่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยมาก
ค่ะ
เป็นของซาร่านะลูกค้าจ๋า U โอ้ยแต่กล่องกันเลยนะ ยู เอส เอ ค่ะอ่า เป็นของซาร่า
บูลลี่กันแล้วหนึ่งนะคะ
กล้วยขาได้พาดเปะเลยเด้
เป๊ะเลยเหรอคะ
เปะเลยพวกนี้
อุ๊ย
เปะเลย
อุ๊ย
แล้วยาวๆก็ใส่ได้เหมือนเข้ารูปเข้าทรงด้วย
พอดีเลย อ่ะ ใช่แล้วนะคะ
ลูกค้าจ๋าซาร่าจะเยอะๆนิดนึงอุ้ยคืองามแห้งแท้
สวย
สวยเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้สองเก้าเก้าได้นะ
หนูจะได้ไปรีหนูหรือยังคะพี่ สองได้เลย
สองเก้าเก้าได้เลยนะแต่ว่าก็แล้วแต่พื้นที่
ได้เลยเป็นแบรนด์ด้วย ใช่ค่ะ
อันนี้ซาร่าสองเก้าเก้าได้เลยนะลูกค้าจ๋าแต่ก็แล้วแต่พื้นที่นะคะอ่ะอันนี้เราประมาณการ
อ่าใช่แล้ว ค่ะให้ดูคร่าวๆนะคะอุ้ยเดี๋ยว
อ่า เรายังไม่ไปค่ะ กล้วยค่ะ กล้วยเรายังไม่ไปคือดูค่ะ
ไม่ไปไม่อยากไป
ดู
ไม่อยากไป
อุ้ยอันนี้เป็นอันเป็นจำๆค่ะกล้วยเป็นจำๆแล้วก็มีถุงด้วย
<laughs> ค่ะ อ่ะ
มีกระเป๋า
น่ารักน่าร
มีถุงให้แบบว่าอัย่างนี้ด้วยอ่ะ
ก มีถงจกด้วยนะคะ
มีถุงให้จกด้วยอ่ะอันนี้ประมาณการส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเดรสยีนผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เว็บไซต์ Facebook ไอ จี โทรเข้ามาสอบถามนะคะ หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บัคเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง Youtube นะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ